สวัสดีครับวันนี้จะพาไปวัดไทยครับไปตลาดนัดวัดไทยสองอาทิตย์มีครั้งก็บกะดูนครับยูวันนี้ติ๊งอานะอยูวันนี้ติ๊งเดียวไปกินซอุปซัลซ่าซอสกน้อยซัลซ่ายมีนัตนวันซีมอนซาโอไฮโอลิซโ

กินแล้วเลยนอันนี้เนเ็่่เป็นเออันนี้เหรอคะ้าค่ะแต่ถ้าจะเอานเล็กคะอันนี้ก็ได้อันนี้อันนี้มออ This you can keep for a okay, bit longer so. than this one, yeah. Okay, longer. <laughs> okay. ตลาดนัดนี้ก็มีทั้งคนไทยคนนาวแล้วก็คนม้งครับมาขายของก็เป็นของสดๆที่ทำกันที่บ้าน This one is not the other one? Hmm? Why this one is 15? That one is 15. It's too big for me. Oh no. Uh, okay. Oh, do you, do you have a bag already? Do you want it? Yeah, I have to wait. Put it uh, in there, yeah. Thank you. <laughs> thank you. Thank you so much. Thank you. Did uh, you, you try that one? Uh, I don't know what it is. It's like a fish. Uh, fish cake, right? Thai Ah, Tom pot. กกิ Ooh, fish cake. Fish ับข okay. yeah. yeah. ้าวที่นี่ก็มีนะครับก็อันนอร์ซื้อไปราคาประมาณ12เหรียญก็มีตั้งแกงเขียวหวานผัดซีอิ๊วผัดไทยอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ที่เห็นนี่ก็เป็นกาแฟเย็นชาดำเย็น เออเด็ดซอสสิเด็ด s ไตล์ซอสสิเด็ t h ไตล์ซอสสิมันมันคืออะไรครับอันนี้มนจักภาคเหนือหรือว่าอีสานอ๋อเหมือนเป็นแหนมเปรี้ยวๆหน่อยออันนี้ไม่เปรี้ยวอันนี้อันนี้ไม่ใช่ใจอั่วชิมได้นะชิมได้ Hey, you w a n t to try? She said เ o ็ can try. Maybe it's better than German sausage. Yeah. You never Hey, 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 come yeah. Wow. You. No, no, you take it. And now you have to buy it. okay. <laughs> <try. It's> okay. <laughs> mm -hmm. Sour, right? Yeah. A little bit sour. It's different. They <laughs> give you after the uh, the noodle in Ayutthaya and we have like a banana fry, fried banana. I'm not a big fan of banana. Some of the fish cake. Fish cake. Oh, but I hope they have a smaller box. Okay you want to make a, one more hmm? So which of the chilies would you say like the the one that's the salsa is good? Which one should I take? I just want like a spicy paste. different pie. So this is this is tomato base and then this is like a chili base. Okay. is it good? It's maybe milder, but if you want spicy. Uh,

อันนี้เท่าไหร่อ่ะครับสิบาทค่ะเห็นต่อแล้วอันนี้สองรบาทนะเฮ้ยที่เสียแม็กครเยอะยังไม่มาโอ้ยเสื้อตุ e สเปร๊ดดน้ำที่บอกไว้ให้ยิ้วน้ำมาทุกทุกวีเลยได้มาถวายน้ำซ่าเคอรีเอาอันนี้อันหนึ่งครับไม่ต้องไม่ต้องใส่ถุงนะใส่เจ็ดเหรียญงบ พี the the ่เไป้ัเเมอกีบไปได้ไม่เ่อก้ไปจัหวต้นนั่นอดูเอาต้นเถื่อนแล้วที่นี่เลือคนีรับย่างใส่เคี่ ก็วันนี้ขอขอบคุณครับที่ติดตามกันอยู่นะถ้าเกิดชอบกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ได้นะครับ ตอนต่อไปเดี๋ยจะพาไปดูว่าตีกอล์ฟที่อเมริกานี่แพงไหมก็ตามไปดูนะครับแล้วเจอกัน <you> สวัสดีครับ <op>. โอ้ Good. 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 this close man now mark